สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ กับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ คลอดเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ คุณแม่บรามันลูกผสมครับ หรือว่า เจ้าคบครับนี่ครับ ได้ลูกชายครับ เพิ่งคลอด ได้ไม่ถึง สองชั่วโมงครับ นี่ครับ หน้าตาครับ ไม่รู้ว่า เหมือนไปทางไหนครับ โดยการใช้สองหลอดครับสำหรับ แม่วัวตัวนี้ครับ ใช้ของ เค เอฟ กับอะไรนะ เค เอฟ กับเอ เค เอฟ กับ ซี วาย ครับดูครับ เป็นเพศผู้ครับ ตัวใหญ่มากครับ เป็นเพศผู้ครับโดยตัวเมียจะห่วงลูกมากเลยครับ ดูครับ ใบหูนี่ สวยงามครับสำหรับ ลูกชายตัวนี้ครับ เฮ้ยเริ่มเต้นเกราะดิ ตอนนี้ยังไม่ลุกเลยครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายชมเรื่อยๆครับกับการพัฒนาของเขาครับ ว่าจะ เป็นไปในทิศทางไหนครับ เพิ่งเคยเห็นครับแล้วก็เพิ่งเคยเจอครับในการผสมสองหลอดแบบนี้ครับ แล้วก็ลูก ออกมาก็ ไม่รู้ไปหน้าตาจะเหมือนพ่อทางไหนครับ ต้องรอดูพัฒนาการของเขาครับ ดูครับ กล้ามขาเป็นมัดๆเลยครับ เดี๋ยวถ้า โลกแข็งแรงครับหรือว่าวิ่งเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ชมครับ ดวงตานี่ ขยับเข้าใกล้ไม่ได้ครับ ห่วงลูกมากครับ สำหรับ เจ้าคบครับ ตอนนี้ก็ รอน่องครับน่องวัว ออกมาครับ รอดูครับ แล้วก็ ต้อง มีการรักษาครับใน วัวที่ หลังคลอดครับเราต้องมีการรักษามีการดูแลให้เป็นอย่างดีครับ อันดับแรกคือวิธีการกินนะครับผมบอกเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จะชนอย่างเดียว